Hello everybody สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับ เราก็ไปทดสอบ ตัดไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่สดนะครับในป่า ทั้งหมด 8 ลำนะครับ มัดด้วยเถาวัลย์นะครับ แล้วก็ใช้มีดที่เราสร้างเองนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แอดมินไปตัดไม้ไผ่มานะครับ เข้าป่านะครับ สวัสดีครับ